เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN
สิบแปดนาฬิกาหนึ่งนาทีมาติดตามข่าวกับดิฉันปรางคณิตบุญเผยจากสำนักข่าว INN ค่ะ
ชีวิตวิถีใหม่ หยุดเชื้อเพื่อชาติ
นายกรัฐมนตรีลั่นถ้าไม่มีชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ประเทศหมดศักยภาพชี้บ้านเมืองไม่สงบจะเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ค่ะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเข้าสักการะพระประธานหลวงพ่อสำริดและและนมัสการเจ้าอาวาสวัดคลองกระจงที่อุโบสถพร้อมกล่าวกับประชาชนตอนหนึ่งนะคะว่าถ้าเราไม่สามารถเดินหน้าด้วยกันพูดคุยกันหาแนวปฏิบัติที่อลุ่มอล่วยกันบ้างมันก็ทำอะไรไม่ได้ทั้งหมดวันนี้ตนเห็นมีการเรียกร้องข้างถนนตนก็รีบหาทางแก้ปัญหาค่ะไม่ได้รังเกียจรังงอนใครเพราะทุกคนคือคนไทยตนก็เป็นคนไทยนับถือศาสนาพุทธและไม่ว่าศาสนาใดก็ตามอยู่บนประเทศไทยต้องรักประเทศไทยค่ะ รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นี่คือหลักชัยของแผ่นดินถ้าเราไม่มีสิ่งต่างๆเหล่านี้หลงเหลือเราจะเป็นประเทศที่หมดศักยภาพโดยทันทีนี่คือสิ่งที่ต่างชาติยอมรับเราเพราะฉะนั้นบ้านเมืองต้องสงบจะได้ทำอย่างอื่นได้ถ้าไม่สงบทำอะไรไม่ได้จะเปลี่ยนแปลงอะไรก็เปลี่ยนแปลงไม่ได้เลยวันนี้รัฐบาลพยายามทำอย่างเต็มที่ค่ะ นอกจากนี้นายกรัฐมนตรีได้กล่าวถึงกรณีนางสาวธัญญาและนางสาวนิถาจันโอชาบุตรสาวฝาแฝดได้มอบอำนาจให้นายอภิวัฒน์ขันทองกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะทนายความประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเข้าแจ้งความดำเนินคดีกับบุคคลและกลุ่มบุคคลที่เผยแพร่ข้อความอันเป็นเท็จส่งผลให้เกิดความเสียหายต่อชื่อเสียงถูกดูหมิ่นและถูกเกลียดชังที่สน.นางเลิ้งว่าก็เป็นเรื่องของเขาถือว่าเขาบรรลุนิติภาวะแล้วก็เป็นสิทธิ์ของเขาจะปกป้องชื่อเสียงก็เป็นเรื่องของเขาผมก็ฟังคนรุ่นใหม่ค่ะ กลุ่มราษฎรยื่นหนังสือขอนายกรัฐมนตรีสนับสนุนโครงการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำเหมืองตะกั่วค่ะ กลุ่มราษฎรตำบลหนองธงอำเภอป่าบอนจังหวัดพัทลุงจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบคนค่ะเดินทางมาที่ทำเนียบรัฐบาลเพื่อยื่นหนังสือถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเพื่อขอสนับสนุนโครงการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำเหมืองตะกั่วโดยนายสมชายเหลมมาศตัวแทนชาวบ้านยืนยันว่าการเดินทางมาวันนี้ไม่มีการจัดตั้งหรือการรับเงินใดๆทั้งสิ้นแต่เป็นชาวบ้านผู้ที่เดือดร้อนและต้องการใช้น้ำช่วยกันออกเงินเพื่อแสดงเจตจำนงว่า ชาวบ้านในพื้นที่ต้องการให้มีการสร้างเขื่อนและยืนยันว่าพื้นที่ดังกล่าวค่ะไม่ได้เป็นป่าต้นน้ำอย่างที่กลุ่มต่อต้านกล่าวอ้างเพราะขณะนี้พื้นที่ดังกล่าวได้เปลี่ยนไปแล้วโดยชาวบ้านที่เข้าไปใช้ประโยชน์ได้ปลูกผลไม้แทนเนื่องจากยางพาราราคาตกจึงต้องการน้ำมาใช้ประโยชน์ในการเพาะปลูกค่ะส่วนเขื่อนที่มีอยู่แล้วสองเขื่อนก็ไม่เพียงพอเนื่องจากเส้นทางน้ำเป็นคนละทางกันซึ่งหลังจากนี้จะมีการพูดคุยหารือกับกลุ่มผู้คัดค้านที่มีการกล่าวอ้างใส่ร้ายว่ากลุ่มของตนเองเป็นกลุ่มจัดตั้งเพื่อทำความเข้าใจรวมถึงอาจจะมีการแจ้งความดำเนินคดีด้วยค่ะ ปิดท้ายกันที่กระทรวงพาณิชย์จับมือผู้ส่งออกข้าวไทยหน่วยงานนำเข้าข้าวมาเลเซียกระชับความสัมพันธ์ด้วยค่ะ นายกีรติรัชโนอธิบดีกรมการค้าต่างประเทศกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยว่าทางกรมการค้าต่างประเทศได้ประชุมผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ร่วมกับสมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยและหน่วยงานกำกับดูแลการนำเข้าข้าวของมาเลเซียเพื่อกระชับความสัมพันธ์และหารือเกี่ยวกับสถานการณ์การผลิตและการค้าข้าวในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามโดยในการประชุมในครั้งนี้แจ้งว่าในปีนี้ค่ะจะมีการนำเข้าข้าวเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งล้านตันจากปกตินำเข้าประมาณ แปดแสน ตันค่ะในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมามาเลเซียหันไปนำเข้าข้าวจากประเทศคู่แข่งของไทยมากขึ้นเพราะมีราคาข้าวที่ถูกกว่าค่ะโดยทางสมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยได้นำเสนอข้าวพันธุ์กอไก่ขอไข่เจ็ดเก้าซึ่งเป็นข้าวขาวสายพันธุ์ใหม่ของไทยค่ะโดยมีคุณลักษณะเด่นก็คือเป็นข้าวขาวพื้นนุ่มค่ะมีอะมิโลสต่ำจึงทำให้ข้าวกขเจ็ดเก้าเนี่ยมีความนุ่มคล้ายข้าวขาวพันธุ์ห้าสี่ห้าหนึ่งของเวียดนามและสมาคมจะจัดส่งตัวอย่างข้าวกขเจ็ดเก้าภายในเดือนกันยายนนี้ค่ะอย่างไรก็ตามสถานการณ์โควิด สิบเก้า ส่งผลให้กรมไม่สามารถเดินทางไปกระชับความสัมพันธ์กับผู้นำเข้าข้าวหลักในประเทศต่างๆได้แต่กรมยังคงมีแผนจัดการประชุมหารือกระชับความสัมพันธ์ทางการค้ากับประเทศผู้นำเข้าข้าวรายสำคัญของไทยค่ะผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์อย่างต่อเนื่องเพื่อผลักดันและส่งเสริมให้ข้าวไทยมีส่วนแบ่งในตลาดโลกเพิ่มมากขึ้นในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจโลกนี้ค่ะ จบการเสนอข่าว สิบแปดนาฬิกาห้านาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น